ที่ปาล์มบีชนะครับ ภายในงานพระอาจารย์พระมหาศิริกรชัย กิติเมโท เจ้าวาดวัดพระธรรมกายปาล์มบีช ท่านประธานสงฆ์ นำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและนำประกอบพิธีจุดประทีปบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ และมีพิธีจุดประทีปบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ภายในงานนะครับ ท่านประธานคือกัลยาณมิตรสมบูรณ์นาคหนุนและกัลยาณมิตรมาลีแดง จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายกองบุญทอดผ้าป่าเพื่อสร้างวัด โดยมีกัลยาณมิตรสายใจสุริยชัย และกัลยาณมิตรวุฒิชัยติมุลา เป็นประธานนำกล่าวคำถวายครับ ทางด้านกัลยาณมิตรวันทวินสุบรรณเป็นประธานนำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้คณะท่านประธานบุญพิธีได้ร่วมกันทอดผ้าป่าด้านหน้าอาสน์สงฆ์ จากนั้นนะครับยังได้ร่วมกันประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญทอดผ้าป่าเนื่องในสหวาระเดือนคล้ายเดือนเกิด โดยมีกัลยาณมิตรจิราณีเทเลอร์ และกัลยาณมิตรพวงชมพูแก้วหอมเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายกองบุญทิพยบุปผา โดยมีกัลยาณมิตรอิสระพงษ์สามหมอ และกัลยาณมิตรอัครพักษ์ทรานส์เป็นประธานนำกล่าวครับ ทางด้านกัลยาณมิตรสมบูรณ์นาคนนท์และกัลยาณมิตรจามรพงษ์ปลื้มปิติชัย เป็นประธานนำกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหารบูชาข้าวพระ ส่วนกัลยาณมิตรมาลีแดงเป็นประธานนำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะท่านประธานบุญพิธีและสาธุชน ได้ร่วมกันถวายเครื่องไทยธรรม และปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย ด้วยความปลื้มปีติใจในบุญ อนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านที่ปาล์มบีชนะครับ สหรัฐอเมริกาครับ